สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะที่มีใจรักในการตกปลาหน้าดินแบบธรรมชาติทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมตู่คนหลังคันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมพาน้ามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่นาป๊ากนะครับผม อยู่ใน เอ่ออำเภอแม่แตงนะครับผมตำบลแม่หอพระนะครับผม เอ่อ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงนะครับผมผมมาถึงก็ประมาณสักหกโมงครึ่งนะครับผมออกจากบ้านตีห้า นะ <laughs> ครับผมวันนี้ก็มาครั้งแรกนะครับผมที่นี่มาครั้งแรกเลยนะครับไม่เคยมาเลยนะครับผมวันนี้ผมมาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับจากที่นี่มันปิดมาสามเดือนนะครับผม ในช่วง พฤษภานะครับผมวันนี้ก็ประมาณวันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ด สิบเจ็ดพฤษภานะครับเมื่อวานนี้สิบหกเปิดวันแรกนะครับผม เอ่อผมมาลองดูวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า หมายใหม่ๆอย่างนี้นะครับผมเราจะ ได้ตัวหรือเปล่าหรือจะมีผลงานให้นะรับชมหรือเปล่าฝากรับชมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้นาชมบรรยากาศก่อนครับผมบรรยากาศสวยมาก นี่นะครับผมก็อ่านี่มีนานาสันอ่างเขาก็พอมีนะครับผม ก็ที่ใช้ก็ชุดเดิมครับผมที่ไปลุยที่ แม่ออนมานะครับผมห้าคันก็มีนานาหลายท่านนะเข้ามาส่วนบาร์นี่รู้สึกว่าจะเป็นทางกรรมการเขาจัดไว้ให้นะครับผม ก็โอเคอยู่ครับผม พื้นที่ที่เราอยู่ก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทางขึ้นทางลงจะลำบากหน่อยนะครับ ฝนตกนะครับตรงนี้ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเลย นะครับปลาออกไกลมากครับผม เดี๋ยวลองเช็คระยะดูครับมันกินแค่ไหนนะครับตีใกล้ตีไกลว่ากันไปนะครับเริ่มมือเลยครับผม บรรยากาศสวยมากครับนะนะ หมอก ถือว่า สวยระดับหนึ่งเลยนะครับที่นี่ รอครับตอนนี้ นะครับผม นี่ก็เก้าโมงครึ่งครับผม ปลาตัวแรก ปลาสร้อยครับผม เดี๋ยว ใส่กระชังไว้ก่อนเป็นปลาหมานครับผม <laughs> ลุยกันต่อครับ นะครับ สิบโมงครับผม นวลจันทร์ครับผม น่าจะประมาณ โลหน่อยๆเกือบเกือบสองโลแล้วครับผม ฝากไปด้วยครับผมกับ หัวตาลเทพบรรทมครับผม เราลุ้นกันต่อครับผม ทำสำเร็จแล้วครับวันนี้ แตกสองสวยสวยครับผม อันนะครับผม แต้มที่สามครับผมไอเพียนไซส์สวยเลย ฝากด้วยครับผมดูกันต่อครับผม นะครับตอนนี้ก็เที่ยงวันครับผม เดี๋ยวมากินข้าวกันครับผมที่นี่เขามี มีข้าวนะครับมี มีมีร้านอาหารนะครับสามารถโทรสั่งได้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้ห่อข้าวอะไรมานะครับมีทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าเป็นเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับผม กินข้าวกันครับ สำหรับผมวันนี้ก็ นี่ครับ นี่แม่บ้านห่อมาให้ <laughs> กินข้าวกันครับ อันนั้นนะครับผม ตัวที่สี่แล้วก็มาแล้วครับผมเพียนไซส์สวยๆเลย กำลังจะหลับแล้วครับผม ลากซะตื่นเลยโอ้ใจเต้นไปหมดเลย รอเรื่องกันต่อครับผม อ่าครับก็แฟนเพจนะครับมาเจอที่แม่นาป๊ากอุดหนุนเหยื่อหัวตาลเทพบรรทมกันคนละถุงสองถุงครับผม ขอบคุณมากครับผม ยินดีตีแน่นอนครับ สองโลหนึ่งนะครับ โอเคอยู่นะครับผม อันนะครับสี่โมงครับผม ไอ้บ้าก็มาครับผมกินสองขอเลย ฝากด้วยครับผมกับเหยื่อหัวตาลเทพบรรทมครับผม ครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ประมาณเกือบเกือบหกโมงนะครับผม ก็ได้เวลาสมควรแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของเราวันนี้นะครับผมกับแม่นาปากวันแรกนะครับผมที่ที่มาที่นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวมารอดูกันครับ นี่นะครับผม ก็ นะครับก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะครับหลุดไปเก้าตัวนะครับมีปลาบ้าสองตัว นะครับแล้วก็ตะเพียนเดี๋ยวพวกเล็กๆนี่เดี๋ยวผมจะปล่อยไปนะครับไม่พอกินนะครับเดี๋ยวจะเอาไปสัก สามตัวละสี่ตัวนี้ก็พอครับผม ครับผมวันนี้ก็ถือว่าสนุกมากๆนะครับผมกับ การเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่นี่นะครับผมมาครั้งแรก ได้รับการต้อนรับขนาดนี้นะครับผมก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับผมในส่วนของ หัวตาลเทพบรรทมก็มีขายตามร้านตกปลาทั่วไปนะครับใกล้บ้านท่านทางใดไม่มีก็แสดงว่าผมยังไม่ได้ไปส่งทางนั้นนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมเรื่องขยะนะครับผมเช่นเคยนะครับผมช่วงนี้ช่วงโควิดก็รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆด้วยนะครับผม ท้ายนี้เทพบรรทมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม